พุฒ จุ๋ยดีใจท้องลูกคนแรกเผยโฉมหน้าเธอคนนี้คือจุดเริ่มต้นทำให้ได้รักกัน หลังจากพยายามกันมาอย่างยากลำบากในที่สุดก็ประสบความสำเร็จก่อนอื่นทางเราต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่รักจุ๋ย วรัทยาและดีเจพุฒ พุฒิชัยได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าตอนนี้ภรรยาได้ตั้งท้องลูกน้อยแล้วหลังจากที่ทั้งคู่นั้นพยายามกันมาอย่างยากลำบากงานนี้ทำคนในวงการบันเทิงและแฟนๆที่ติดตามเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ทางด้านเจี๊ยบ โสภิตนภาได้เข้ามาแสดงความยินดีกับพุฒและจุ๋ยด้วยและหากย้อนกลับไปเจี๊ยบคือหนึ่งในทีมผู้สร้างละครเรื่องฟันเฟื่องละครเรื่องแรกที่ทำให้ทั้งพุฒและจุ๋ยได้เจอกันเรียกได้ว่าเป็นแม่สื่อแม่ชักทำให้ทั้งคู่นั้นได้รู้จักกันเลยก็ว่าได้หลังจากที่จุ๋ยประกาศข่าวดีตั้งท้องเจี๊ยบเธอก็ได้โทรไปแสดงความยินดีและต่างพากันร้องไห้ด้วยความดีใจ